พี่นายลองเข้าออกมาเหรอ เออ โอเค เข้ามาแล้วเข้ามา
เป๊ปดิจะเล่นอยู่ได้ว่าถีบเข้าให้เลย เข้ามาเข้ามาละ ยูปียูปี ถ่ายคลิปเครื่องน้องครับท่านผู้ชม <laughs> ถ่ายคลิปเครื่องน้อง
เอ้ยนาบินอยู่ไหน
โทษทีน้องมี2เครื่องครับผมแล้วเครื่องน้องมาเล่น เครื่องผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
ไหนอ่ะ นี่ไงพี่นายเจอพี่นาย
สมัคร YouTube ให้แล้วในเครื่องนี้
น
คลิปเดียวกันกับพี่แหละ คลิปไม่หาเตะได้ครับท่านผู้ชมคลิปไม่หาเตะได้ ไหนนะหันมาหากล้องเลยที่หันฝั่งหน้าที่พี่กระโดดอยู่น่ะหันมาหน่อย หันมา หันมาดีดีดิ โอเคนี่หน้าตาน้องเราเอง ถ้าเราเป็นอีกรหัสหนึ่งถ้าในเป็นรหัส iPad เรา ก็รหัสเลเวล5ครับตอนนั้นรหัสนี้ <laughs> โอ้ my god รหัสน้องจะมีหลายรหัสเนี่ยลงมาลงมา อะไรอะ อีกที
เราต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้ เกมต่อไปมันจะต่อสู้ อ้าวอย่ามาอยู่เดียวกับหนูสิ
ใช่ไหม
ข้างล่าง
ไม่ได้ไม่ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้อีกแล้ว ออกแบบนะ ไม่ต้องออกหรอกช่างมัน
หนูจะปกป้องอย่างไร เกมแบบนี้นี่นะที่มันต้อง
ไม่น่าว่าอยู่เตียงนี้เตียงนี้อ่ะเตียงนี้
ไหน
มาอยู่เตียงนี้เนี่ยเตียงเดียวเนี่ยเตียงเดียวมาอยู่ตรงนี้
ไหน
ปกป้องพี่ทีที่พี่กระโดดอยู่พี่กระโดดอยู่ ปกป้องพี่ด้วย พี่อยู่ชั้นที่2ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยพี่โดนตี พี่โดนตีตาย พี่เข้าออกใหม่นะ ตาย นั่นแหละไอ้นี่เจ็บมากไอ้นี่เจ็บมาก สวยนั่นแหละศพพี่อยู่ข้างๆไอ้เวล4อ่ะ เครื่องผมจะค้าง I go I go ไป มาแล้วมาแล้วน้องพี่ โอ้มีคนเวล9ด้วย เวล22
หนูตายพี่ บีมอยู่ไหน หนูออกไป
พี่ตายแล้ว
นั่นไงหนูเห็นพี่นายอยู่เลย เย้ เดี๋ยวหนูมานะ
โอเคจะแต่งตัวเหรอ
ที่คิวนี้นี่แหละมันสวย น้องใส่ชุดไหนบ้าง
หืม
ใส่ชุดไหนบ้างไอ้ทรงผมนี้ใช่ไหม
เออแต่พี่เปลี่ยนทรงผมดีกว่า เปลี่ยนชุดด้วยพี่จะเป็นชุดผู้หญิงไม่อยากเป็นชุดผู้ชาย โอเค I will go I will go
แต่งตัวตามพี่นาพี่นะหนูเป็นผู้ชายนะ
โอเคพี่เป็นผู้หญิง
นี่หนูเป็นแบบนี้
ผู้หญิงผิวขาวดีกว่า
ใส่ชุด จะเป็นสี ดำจ้วมเป็นสีดำยังไงจ้วมยังไงเนี่ย ไม่ได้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 เราจะไม่เอาแบบนี้ไม่ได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 ้ หน้าตาเราเลือกแล้ว สำหรับนี้เราไม่เอาหรอก ชุด กางเกงเราเลือกอะไรดี เราเลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน และใส่เสื้อแบบนี้ ใส่แว่นกันปะเปล่า หนูเจอแว่นนะ
อืม
ไม่เจอเลย หนูแต่งตัวเสร็จแล้ว อุ้ย เสื้อนั้นไม่รู้ โอ้
ฮ่านารุโตะ ซาสึเกะ
นารูโตะกับซาสึเกะ ซาสุเกะ มันเข้าไปแล้วนะ ยิบเลย แต่งตัวเสร็จแล้วกันนะ แต่งตัว เอาชินาบูม ไอ้ ในเวลาเหลืออีกน้อยแล้วนะ
โอ้ใครเขาจะไปแต่งเร็วเหมือนเอง
เรารู้สึก9 8 7 6 5
เป็นไรมากไหม
เกมขัด
ไม่อยากเล่นด่านกระจกอะขอเล่นหน่อยได้ไหม
ก็ตัวเองไม่ยอมเข้ามาอีก
อ่ะ ยังไม่เล่นด้วยเลย Here we go, here we go อุ๊ย8 นาทีแล้วครับ10 นาทีผมก็จะออก จะไปหาที่แอบ
เพื่อตาย แต่
แต่งอย่างสวยพี่สวย
ชื่อเจ๊ที่ไหน เอ็นเอ็น
Here we go, here we go. Ew.
เจอพี่นาวินแล้ ว
Here we go, here we go.
แล้วพี่นาวินสีเขียวนั่นเลยเหรอ
ใช่ใช่ดูดินารุโตะซาสึเกะ
นี่ ดูนี่สิดูนี่สิ VIP นี่เสื้อ VIP
อุ้ย9 นาทีแล้ว9 นาทีแล้วจะ10แล้ว ไม่ว่าแมงเข้าฟ้า ไปเราไปหา ที่เอาสัตว์เลี้ยงก่อน สัตว์เลี้ยงตัวน้อย ไม่น่าเล่นอันอื่นได้ไหมไม่อยากเล่นนะ
เล่นได้สิ แน่นายเหรอ
ป่าหยอกเล่นไม่อยากเล่นหรอก <laughs> ไปเล่นแล้วเหรอ ประธานเดินโอ้ยทุกคนเจ็บขามากเลย เกมจะเริ่มแล้วนะ บุยา อุ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่มีหัว
เธอ
ขาก็หายไปด้วย ผู้หญิงไม่มีหัวขาก็ไม่มี
เขาต้องจะ
อะไรกันครับท่านผู้ชม
เก็บเลยอีกวีพี่วิน
เกมจะเริ่มแล้วนะ
เข้ามาทันแน่นอน
8 7 6
นี่ไงเข้ามาทัน
5 4 3 2 1
พอดีพี่นายเป็นนุสนารูโตะเหมือนกัน
0
เนี่ยเห็นปะ
จะวิ่งกับฉัน
โอ้
วิ่งกับฉันเว้ยไม่นะ
หนูใส่เสื้อนารูโตะ
เฮ้ยเป็นอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ ปีคีเป็นเพียงเท่า